วันนี้บังเอิญมาเจอพวกเดียวกันนะครับมาจอดเทียบ คันนี้เห็นตามมาตั้งแต่ อยู่ อยู่บนถนนแล้วนะครับ ก็คือหาโอกาสน้อยที่จะ เจอพวกเดียวกันมาอยู่ จอดข้างๆแบบนี้นะครับ เนี่ยสีเดียวกันซะด้วย พี่แกมากันหลายคนนะครับ จอดเข้าน้ำปุ๊บผม รีบแอบมาถ่ายนะครับ แต่กลัวเจ้าของจะว่ามาถ่ายรถเขาทำไม ดูรวมๆแล้วก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะครับกับ รถต้นปีสองพัน กับพศนี้นะครับ สองห้าหกแปด แกน่าจะรุ่นเดียวกับผมนะครับปี สองพันสี่ รุ่นเดียวกัน ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก